อยากจะใช้เงินแบบด่วนจีและขอฉบับแบบว่าไม่ต้องขอสินเชื่อใหม่ด้วย อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าเป็นการกู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน เป็นการกู้เงินออนไลน์ ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยจะทำอย่างไร มีวิธีหมุนเงินมาฝากในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่ต้องยืมเงินกับใครทั้งสิ้น และจะมีวิธีก็เพียงแค่ว่า ถอนเงินได้จากแอปกู้เงินต่อไปนี้เท่านั้น นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ ก่อนที่คุณจะถอนเงินออกมาใช้ คุณจะต้องมั่นใจก่อนนะ ว่ามีวงเงินเหลืออยู่เพียงพอที่จะเอาเงินนั้นออกมาใช้ได้ เพราะว่าสิ่งที่จะพูดถึงนั้น เป็นสินเชื่อหมุนเวียน ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่า เมื่อมีการใช้คืน ย่อมมีเงินเหลือเพิ่มเข้าไปได้ตลอด ฉะนั้นเวลาจะกดใช้เงิน คุณสามารถทำได้ตลอดนั่นแหละ ตลอดเวลาที่มันมีเงินเหลืออยู่ในนั้น กดใช้แต่ละที แต่ละครั้งที่จะเอาออกมาใช้ ควรจะกดออกมาใช้เท่าที่พอจำเป็นจะดีที่สุด คุณไม่ต้องสมัครใหม่เลยนะ ขอแค่คุณมีวงเงินคงเหลือเพื่อให้คุณกดมาใช้ได้ก็พอ เริ่มกันที่ตัวนี้ สินเชื่อนาโนฟินิกติดปีก คุณเชื่อไหมว่า สินเชื่อฟินิกเนี่ย หลายคนหรือว่าเกือบทุกคนเลยเนี่ยมีติดเครื่องกันอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้คุณสามารถจะถอนเงินสด ถ้าเกิดว่ามีเงินคงเหลือนะ ขั้นต่ำเนี่ย 2,000 บาท สามารถจะถอนออกมาใช้ได้เลย แต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งนะ ที่ทุกคนจะถอนเงิน แล้วสามารถจะได้เงินนั้นออกมาใช้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแอปก็จะมีการตรวจสอบการถอนเงินทุกๆ ครั้งทุกๆ รอบเลย ฉะนั้นเวลาที่คุณถอนไม่ได้ คุณไม่ต้องกังวล คุณอาจจะต้องรอที่จะถอนเงินครั้งต่อไปอีกเนี่ย ต้องเว้นระยะสัก 15 วัน แล้วเข้าไปถอนใหม่ หรือจะเป็นตัวถัดมา ตัวนี้จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็เป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ของเมืองไทยแคปิตอล ซึ่งทั้งสองสินเชื่อเห็นได้ในแอปของเมืองไทยแคปิตอลนั่นแหละ ฉะนั้นคนที่ผ่อนดี คนที่ชำระดีผ่อนตรงมาโดยตลอด แล้วก็ผ่อนมาแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ย สัก 4-5 เดือน คุณสามารถจะขอปรับเพิ่มวงเงินได้ โดยคุณไปดูนะในแอปของเขา จะมีปุ่มให้คุณได้กด ในชื่อที่บอกว่าปรับสัญญา ดูได้ในแอปนั่นแหละ ถ้าคุณเจอปุ่มสำหรับปรับสัญญาเมื่อไหร่ แสดงว่าคุณสามารถจะกดปรับได้ทันที แต่แนะนำว่าให้คุณกดเมื่อคุณมีความจำเป็นนั่นเอง ถ้าคุณไม่จำเป็นอย่าไปกดดีกว่าก็ปล่อยมันทิ้งไว้ แล้วถ้าใครอยากจะกดปรับแล้วเนี่ย กดแล้วคุณจะเห็นวงเงินมันโชว์ขึ้นมาให้คุณได้เห็น คุณก็ดูนะว่าวงเงินที่เขาโชว์ขึ้นมาคือวงเงินที่คุณจะได้เนี่ย คุณพอใจกับตรงนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าคุณพอใจกับวงเงินที่จะได้เพิ่มแล้วนะ คุณก็กดรับไปเลย หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ Rapid Cash ซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็จะมีสินเชื่อผ่อนตามใจถูกไหม ซึ่งตัวนี้วงเงินสูงสุดที่เขาให้เยอะมากนะ ถึง 100,000 บาท ใครที่ยังพอมีวงเงินที่จะเหลืออยู่ คุณสามารถจะถอนออกมาใช้ได้นะ ขั้นต่ำเลย fix ไว้แค่ว่าคุณมีเหลือแค่ 1,000 บาทก็ถอนมาใช้ได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งตัวปิดท้ายกันเลยที่ Snap Cash ถ้าคุณมีวงเงินเหลือๆจริงๆ ขั้นต่ำอย่างน้อยคุณเหลือสัก 1,000 บาท คุณก็ถอนออกมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะ และเขาเองก็ยังให้คุณได้ผ่อนแบบสบายๆชิลๆด้วยถึง 1 ปีด้วยกัน ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ